มาถึงช่วง C Sport นะครับไปกันที่โรงเรียนชนราษฎรอำรุงนะครับก็ประเดิมสนามฟุตบอล ACS ครับครั้งที่ 13 นะครับพ่ายอัสสัมชัญธนบุรีไปหวุดหวิดครับ0-1ครับ ที่สนามฟุตบอลสุรินทร์โรงเรียนอัสสัมชัญศรีวราชาเป็นการแข่งขันฟุตบอล ACS ครับครั้งที่ 13 ในประเภทอายุไม่เกิน 16 ปี เป็นการพบกันระหว่างอัสสัมชัญธนบุรีในชุดสีดำพบกับทีมชนราษฎรอำรุงในชุดสีฟ้า เริ่มต้นครึ่งเวลาแรกไปได้ไม่นานนะครับอัสสัมชัญธนบุรีสามารถส่งบอลเข้าไปในประตูของทีมชนราษฎรอำรุงได้ก่อนแต่ว่าผู้ตัดสินนั้นไม่ให้เป็นลูกได้ประตูเพราะเป็นจังหวะล้ำหน้า หลังจากนั้นอัสสัมชัญธนบุรีก็เปิดเกมบุกอยู่ข้างเดียวแต่ก็ไม่สามารถเจาะประตูทีมชนราษฎรอำรุงได้จบครึ่งแรกเสมอกัน0-0ครึ่งเวลาหลังชนราษฎรอำรุงแก้เกมมาอย่างดีมีจังหวะการทำประตูมากขึ้นพอๆกับทีมอัสสัมชัญธนบุรีแต่ยังไม่สามารถจบสกอร์กันได้จนเกมนั้นทำท่าว่าจะจบลงด้วยผลเสมอ แต่แล้วในนาทีสุดท้ายอัสสัมชัญธนบุรีบุกเข้ามาในกรอบเขตโทษและจังหวะเบียดแย่งบอลกันกองหน้าของอัสสัมชัญธนบุรีเกิดล้มลงผู้ตัดสินกลับเป่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษแบบค้านสายตาของกองเชียร์ชนราษฎรอำรุงและเป็นรัฐนันรามันรับหน้าที่สังหารไม่พลาดเป็นประตูชัยให้กับอัสสัมชัญธนบุรีเอาชนะชนราษฎรอำรุงไปได้1-0ท่ามกลางความไม่พอใจของกองเชียร์ชนราษฎรอำรุงทำให้อัสสัมชัญธนบุรีนั้นเก็บ3แต้มไปครองส่วนอีกคู่ครับอัสสัมชัญศรีวราชาเอาชนะพาณิชยการราชดำเนินไปได้3-0ประเภทอายุ 14 ปีที่สนามหญ้าเทียมอุดมประเสริฐเทศบาลนครแหลมฉบัง 3 เฉือนเอาชนะประเทืองทิพย์ไปได้2-1โดยประเทืองทิพย์ได้ประตูจากอธิพันธ์พลเดชาในนาทีที่ 8 ส่วนแหลมฉบัง 3 ได้ 2 ประตูรวดจากพรศักดิ์มารักษาและอัศดาวุฒิปัญญดง ส่วนผลคู่อื่นนะครับอัสสัมชัญมัธยมเสมอกรุงเทพคริสเตียน1-1รุ่นอายุ 12 ปีอัสสัมชัญศรีวราชาเสมอระยองบลูเวฟ3-3และเทศบาลบ้านศรีมหาราชาเอาชนะสมุทรปราการไปได้2-1ทัพนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนร่วมลงสนามแข่งขันใน การแข่งขัน KFC 7 Shoot 2014 ระดับภูมิภาคนะครับเพื่อเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ ที่สนามฟุตบอลบางแสนฟุตบอลคลับนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน KFC 7 Shoot 2014 ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนในระดับภูมิภาคโดยมีนายธัญเชษฐ์เอกเวชวิทย์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด KFC เป็นผู้กล่าวรายงานสำหรับบรรยากาศในวันนี้เต็มไปด้วยความคึกคักจากบรรดานักฟุตบอลเยาวชนที่เข้ารอบมาสู่รอบ 3 ในระดับภูมิภาคซึ่งในครั้งนี้จะเป็นการคัดเลือกตัวแทนจังหวัดทั้งหมด 226 ทีมให้เหลือ 16 ทีมสุดท้ายที่จะสามารถคว้าธงสัญลักษณ์ทั้ง 6 ภาคไปครอง โดยโครงการ KFC 7 Shoot League เป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนทีมละ 7 คน ถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 6 โดยปีนี้ KFC ได้ร่วมมือกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2013-2014 รวมถึงพันธมิตรผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการสานฝันเด็กไทยที่มีใจรักในการเล่นกีฬาฟุตบอลจนคว้าชัยชนะเป็นแชมป์จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศ KFC 7 Shoot 2014 และเงินรางวัลทุนการศึกษา 100,000 บาท สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมอบโอกาสพิเศษเดินทางสู่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์อบรมทักษะฟุตบอล 4 วันเต็มและได้สิทธิพิเศษเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษของทีมแมนเชสเตอร์ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมอีกด้วย